แผ่นยางVITON ทนสารเคมีเข้มข้น ทนน้ำมัน และความร้อนสูงพิเศษ เตย PTI Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation วันนี้จะนำคุณมาทำความรู้จักแผ่นยางไวตันกันค่ะ แผ่นยางไวตันเป็นแผ่นยางที่ผลิตมาจากวัตถุดิบยางฟลูออโรคาร์บอนหรือ FKM เป็นโคโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่มีฟลูออรีนเป็นองค์ประกอบอยู่ในปริมาณสูง ซึ่งฟลูออรีนเป็นสิ่งที่ทำให้ยางชนิดนี้มีความเป็นขั้วและมีความเสถียรสูง ทำให้ยาง FKM มีความทนทานต่อการเสื่อมสภาพ จากความร้อน สภาพอากาศ และปฏิกิริยาออกซิเดชันได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยางชนิดนี้ยังมีคุณสมบัติโดดเด่นกว่ายางชนิดอื่น ๆ ในเรื่องของการทนต่อน้ำมัน สารเคมี และกรดเข้มข้นได้ดี ยางฟลูออโรคาร์บอนมีชื่อย่อว่า CFM หรือที่ในปัจจุบันนิยมใช้ชื่อย่อต่างๆ ได้แก่ FKM ชื่อเรียกตามมาตรฐาน ASTM FPM ชื่อเรียกตามมาตรฐาน ISO ไวตัน ชื่อทางการค้า เมื่อผ่านการนำมาผลิตด้วยสูตรเฉพาะของทางแบรนด์ Hyper Sheet ทำให้แผ่นยางไวตันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นดังนี้ 1. แผ่นยางไวตันมี tensile strength สูงกว่า 7 เมกะปาสคาล 2. อุณหภูมิการใช้งาน -30 องศาเซลเซียส ถึง 260 องศาเซลเซียส 3. ทนต่อการเสื่อมสภาพจากอากาศ แสงแดด ออกซิเจน โอโซน และความร้อนได้ดีเยี่ยม 4. สามารถทนต่อการเสื่อมสภาพอันเนื่องมาจากรังสี 5. ทนต่อน้ำมันและสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปิโตรเลียม น้ำมันเชื้อเพลิง ตัวทำละลายไฮโดรคาร์บอน กรดและสารเคมีต่างๆ อีกทั้งยังทนต่อการลามไฟ แต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อจำกัด ไม่ควรนำแผ่นยางไวตันไปใช้กับงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับสารเคมีต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ตัวทำละลายมีขั้ว เช่น คีโตนและอีเทอร์ 2. กรดไฮโดรฟลูออริก กรดฟอร์มิก กรดอะซิติก และกรดซัลโฟนิก 3. ด่างและสารประกอบเอมีน ที่ Hyper Sheet เรามีแผ่นยางไวตันพร้อมจำหน่าย ความหนาเริ่มต้น 1-25 มิลลิเมตร หน้ากว้าง 1-1.5 เมตร ความยาว 10 เมตรต่อม้วน พร้อมบริการรับตัดตามแบบและติดเทปกาว เพื่อให้คุณสะดวกในการนำไปใช้งานมากยิ่งขึ้น วันนี้คุณคงรู้จักแผ่นยางไวตันในอีกมุมหนึ่งมากขึ้นแล้ว หากคุณต้องการข้อมูลผลิตภัณฑ์แผ่นยางไวตันเพิ่มเติม หรือให้เราช่วยดูแลงานเกี่ยวกับแผ่นยางไวตันให้คุณ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet ค่ะ